ปีนี้ไก่สิลองเฮ็ดเบิ่งเพราะว่าปีที่แล้วไก่ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จกับบวบงูไว้อันที่ไก่ที่ไก่เอาไม้ปักเนี่ยก็คือทนกับอากาศข้างนอกพร้อมนะจ๊ะไก่มือมากเลยจ้ะอยากให้เป็นแบบนี้แต่เฮาก็เลือกบ่ได้ <laughs> มันแล้วแต่มื้อเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็ลอยแล้วบางส่วนเนาะจ้ะเพราะว่าไก่ก็ย้านคือกันไก่ก็ห่วงไก่บ่ทันได้เอากามสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนนะคะมื้อนี้ก็มาพ้อกับไก่คือเก่าในช่องของ Kai-thai in uk channel มื้อนี้พาพี่น้องมามื้อนี้ไก่สิพาพี่น้องมาอัปเดตมื้อนี้แดดออกแดดออกอ่าเห็นแดดนี่ปันเห็นทองคำเด้อจ้าอยู่อ่าเมืองหนาวกันเนาะจ้ามื้อนี้ไก่สิมาอัปเดตต้นกล้าต้นพริกของไก่อันใดที่เขางอกแล้วอันใดที่เขาที่ไก่ได้แยกไว้ใส่กระป๋องแล้วเนาะจ้าว่าอ่าสิเป็นแบบใดคะน้าไปลงสวนจ้าพี่น้องเดี๋ยวก็สิพาพี่น้องไปสวนใหญ่เพื่อที่สิเอาคะน้าของเฮาไปลงเพราะว่าไก่บ่มีพื้นที่ที่สิแยกต้นกล้าอ่าไว้ในอ่าอุโมงค์เลยจ้าพี่น้องไก่ก็เลยต้องหาพื้นที่แล้วก็เคลียร์อ่าพื้นที่จักหน่อยเนาะจ้าเนาะอันนี้ก็เป็นในใน conservatory ก่อนนะจ้าในห้องกระจกก่อนเดี๋ยวไก่สิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะจ้าว่าไก่เอาอันใดใส่ลงไปแล้วใส่เรื่อยๆเนาะจ้าอันนี้ก็คือเป็นบวบงูเนาะจ้าที่ไก่ได้เพาะไว้มื้อปีนี้ไก่สิลองเฮ็ดเบิ่งเพราะว่าปีที่แล้วไก่ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จกับบวบงูอันไก่ก็เก็บพันธุ์เองเนาะจ้าอ่าแล้วที่นี่ไก่ก็เอามาเพาะก็งอกทุกเม็ดเลยจ้าแล้วก็แข็งแรงมื้อนี้แดดมานี่สดใสกันนะคะอันนี้ก็เป็นกะเพรากะเพรานี่คือว่าเป็นอีหยังที่เลี้ยงยากมากๆเนาะจ้าไก่ก็บ่ทันได้อ่าเก่งในเรื่องอ่าปลูกกะเพราเลยเนาะจ้าเนาะก็กำลังงามก็สิเป็นกะย่อมกะแยมอ่าเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปเนาะจ้าอันนี้ก็คือรุ่นที่ไก่ได้เพาะทีหลังเนาะจ้าอันนั้นก็เป็นอ่าซุ้มอ่าผักปังเนาะผักปังยอดแล้วก็อ่าผักตำนิลหรือตำลึงนั่นเองนะจ้าเนาะอันนี้ก็สิเป็นอ่านี่อันนี้ก็คือเป็นมะระจีนมะระขี้นกที่ไก่ได้เอาใส่อ่ากระป๋องพี่น้องจำได้บ่ว่าไก่เอาใส่กระถาดไว้แบบนี้แล้วไก่ก็เลยมาแยกเพราะว่าเขาเป็นต้นใหญ่แล้วแบบนี้แม่จ้าไก่ก็เลยเอามาใส่กระป๋องไว้อันที่ไก่ที่ไก่เอาไม้ปักเนี่ยก็คืออ่าไก่สิพยุงเพราะว่าเขาเป็นไม้เลื่อยเนาะจ้าไก่ก็ต้องอ่าหาไม้เพื่อเพื่อสิพยุงให้เขาได้อ่าอยู่ตรงๆคันไก่บ่เอาไม้เสียบไว้นั่นน่ะเขาก็สิไปทั่วทีปแล้วเขาก็สิล้มระเนระนาดมันก็สิเป็นเกะกะแล้วมันเวลาเราเอาอ่าส่งลูกค้าหรือเราเอาไปปลูกในสวนน่ะมันสิได้ง่ายสำหรับเราเนาะจ้าอันนี้ก็เป็นพันธุ์ผักต่างๆนั่นล่ะจ้าพี่น้องที่ไก่พาพี่น้องมาเบิ่งเรื่อยๆต้นนี้ก็กำลังงามกำลังเริ่มที่สิอ่าสู่หาแดดหาแสงอันที่ต้นยาวๆเนี่ยก็คืออ่า แสงแดดบ่พอเขาก็สิยืดหาแสงแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้องเดี๋ยวไก่ก็สิพาไปเนาะพี่น้องไปเบิ่งอยู่ในอุโมงค์เนาะจ้าว่ามีอิหยังแหน่อ่าที่ไก่ได้เอาไปใส่อุโมงค์ไว้แล้วเนาะจ้าอันนี้ก็เป็นบักเขือบักเขือหลายสายพันธุ์คือกันจ้าไก่ก็สิเอาอ่าไปแยกมื้ออื่นอันนี้ก็สิเป็นใบแท้มาแล้วสองใบเนาะจ้านี่อันนี้ก็คือหยาดทิพย์คันเฮาเอาไปในช่วงเนี่ยอ่าเอาไปแยกใส่กระป๋องเป็นกระป๋องกระป๋องอ่ะเขาสิอ่าปรับสภาพได้ดีแล้วก็อ่าอ่าทนนะจ๊ะเนาะทนกับอากาศข้างนอกพร้อมเนาะจ้ะไก่มื้ออื่นไก่ก็สิแยกอันนี้เนาะจ้ะอันนี้ก็คือโหระพาที่มันก็สิเป็นรุ่นๆไปเนาะจ้ะเพราะว่าไก่ก็สิเพาะหลายๆรุ่นไก่ย้านอ่ามันบ่ทันเนาะจ้ะแต่กับกะเพราโหระพาเนี่ยกะเพราเนี่ยสิยากกว่าโหระพาแมงลักเนาะจ้ะอันนี้ก็คือเอ่อโหระพานะจ๊ะอันนี้ก็กำลังเริ่มงามแล้วไก่ส่ำนี้เอาไปแยกเอาไปแยกน่ะสิสิดีมากๆเลยจ้ะประมาณส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะเอาไปใส่กระถางอ่าเป็นกระป๋องกระป๋องไปน่ะสิแบบว่าเลิศมากนะจ๊ะแต่ไก่บ่มีพื้นที่เป็นหยังไก่คือต้องหว่านไว้ในกระถางแบบนี้เพราะว่าไก่บ่มีพื้นที่เพื่ออยู่ในอุโมงค์มันก็ติดยังติดลบอยู่มื้อวานนี่ก็ยังติดลบอ่าเอ่อหนึ่งองศาอยู่แหมจ้ะพี่น้องคือยามมื้อเว็นน่ะสิอากาศน่ะดีอยู่จ้ะยามมื้อเว็นน่ะสิอากาศดียามมื้อคืนน่ะก็ยังมีการติดลบอยู่แบบนี้แหมจ้ะมันก็เลยบ่ทันได้กล้าที่สิเอาอิหยังออกไปหลายเนาะจ้ะเราก็ค่อยๆทยอยเอาออกไปเราก็เบิ่งอากาศอยู่ตลอดเวลาเนาะจ้ะอันนี้ก็สิเป็นอ่าแมงลักเนาะจ้ะแมงลักก็คือผักอีตู่ผักอีตู่ก็ปีนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยจ้ะก็กำลังงามเลยนี่ผลผลิตของเราก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ไว้เนาะจ้ะเพราะว่าอ่าไก่บ่มีพื้นที่แล้วก็ก็คือเรียนรู้ไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องอันใดตายจากปีที่แล้วเราก็มาเบิ่งเอาว่าอ่าเฮาสิมาปรับปรุงหม้องใดจั่งซี้แหมจ้านี่ล่ะก็คืออ่าในห้องกระจกของไก่เนาะโอ้ยเฮ็ดห้องกระจกแพงๆก็เอามาใส่ต้นไม้ไทยของเรานี่ล่ะจ้าพี่น้องก็โชคดีก็คือแฟนไก่เลาอ่ามักนำไก่แล้วก็มันก็เป็นธุรกิจรวมครอบครัวของเราแหมจ้าเราก็เลยต้องยอมนะจ้ะเนาะ <laughs> นี่นี่จ้ะพี่น้องงามทั้งนั้นเลยจ้ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งในอุโมงค์เนาะว่าไก่เฮ็ดอิหยังไว้แหน่เรียบร้อยแล้วสำหรับผู้ที่อ่าเพิ่นอยากสิเห็นเนาะผู้ที่เพิ่นจองต้นกล้ามาแบบนี้แหมเพิ่นก็อยากสิเห็นอัปเดตให้เพิ่นเบิ่งแหน่จักหน่อยเดี๋ยวเพิ่นก็สิบ่ต้องห่วงว่าเพิ่นต้องได้อ่าได้ต้นกล้าแท้ๆจั่งซี้แหมจ้าพี่น้องอันใดที่บ่ได้ก็สิได้บอกเพิ่นไปจั่งซี้แหมจ้าก็คือทุกอย่างก็ที่เพิ่นจองมาก็ถือว่าได้อยู่เนาะจ้าเนาะนี่ล่ะเดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งในอุโมงค์กันจ้าจ้าพี่น้องไปเบิ่งในอุโมงค์กันว่าไก่เอาอิหยังไปไว้แน่แล้วเนาะจ้าอากาศมื้อนี้ก็เป็นใจมากๆเลยจ้าอยากให้เป็นแบบนี้แต่เฮาก็เลือกบ่ได้ มันแล้วแต่มื้อเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็คืออ่าสวนกุหลาบของไก่กุหลาบกะกำลังสิแตกอ่าแตกยอดเนาะจ้ะบ้านเฮาก็สิอั่นเข้าฤดูใบไม้ผลิแม่นบ่จ้ะใบไม้ใบไม้ใบไม้ผลิติเนาะนี่เนาะอันนี้ก็คือเป็นกำลังแตกอ่ากิ่งสาขาออกมาอย่างสวยงามเลยจ้ะกุหลาบสวยงามอ่าซัมเมอร์นี่ก็สิแบบงามเนาะหน้าร้อนนี่ก็สิงามมีหลายต้นเลยจ้ะเพราะว่าก็เฮ็ดเป็นสวนกุหลาบหน้าบ้านก็สิมีดอกไม้อิหยังต่างๆเนาะจ้ะเนาะก็อ่าตอนนี้ก็ยังทันได้เฮ็ดอิหยังได้ดอกจ้ะเพราะว่าแดดมันดินมันยังเหนียวอยู่ฝนตกซุมื้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวอันนี้ก็สิตกมาอีกอันนี้มันก็ทำท่าซื่อๆให้เฮาได้ดีใจซื่อๆเนาะจ้ะอันนี้ก็คือคันทุกคนที่ติดตามไก่ก็สิเห็นเนาะจ้ะอันนำหมู่นี้ก็สิเป็นต้นกล้วยเนาะจ้ะเป็นต้นกล้วยอ่าของฝรั่งที่ทนหนาวเนาะจ้ะเนาะผู้ใดอยากได้หน่อก็สามารถทักไก่เข้ามาได้เนาะจ้ะเนาะอันตอนนี้ก็ทันได้มีดอกถ้าพุ่นละซัมเมอร์พุ่นละเขาก็สิขึ้นมาไก่เอาคลุมไว้เพื่อกันหนาวของเขาแต่บ่รู้ว่าเขาสินั่นบ่แต่ที่นี่อ่าของอ่าฝรั่งน่ะเขาก็สิมาซุปีนั่นล่ะจ้ะพี่น้องเฮาบ่ต้องห่วงเลยจ้ะถึงเขาสินั่นยุบไปเขาก็สิขึ้นมาใหม่อีกเนาะจ้ะเพราะว่ามันผ่านมาแล้วไก่ก็เลยรู้ซั้นเด้อันนี้ก็คือเป็นอ่ามิ้นท์เนาะจ้ะอันนี้ก็คือเป็นเอียงสะระแหน่กำลังออกมาอันทุกอย่างที่เห็น Hello darling See you <laughs> อันนี้ก็คือเป็นสะระแหน่ฝรั่งเนาะจ้ะสะระแหน่เนี่ยขึ้นมาเบิ่งดูอยากจะกินขนมเส้นเนาะจ้ะเนาะอู้ขึ้นมานี่สิงามเลยจ้ะจะหอมจ้ะพี่น้องหอมคือจังไทยเพราะมันเป็นใบน้อยๆเนาะจ้ะเนาะนี่เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะจ้ะว่ามีอะไรบ้างอยู่ในอุโมงค์อู้ฮ้อนเด้อจ้ะพี่น้องฮ้อนมากๆเลยเนี่ยเดี๋ยวสิว่าเด้อเนี่ย <laughs> ไก่เอาคุ้มไว้อ่าคันอยู่ในอุโมงค์เนี่ยสิสามสิบองศาพู้นเด้สิฮ้อนมักคักเลยจ้ะพี่น้องก็ก็มีฮีตมีมีฮีตเตอร์ฮีตหยังเนาะบัดยามไก่แยกต้นกอกต้นกาไก่ก็สิมีฮีตเตอร์ไว้แต่ไก่ก็สิอ่าเอาคุ้มเอาอ่านี่อันนี้ก็คือเป็นมะระอ่าที่ไก่ได้เอามาไว้ในนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วบางส่วนนะจ๊ะเพราะว่าไก่ก็ย้านคือกันไก่ก็ห่วงไก่บ่ทันได้เอากามเอาเอามาหลายเนาะจ้ะเนาะอันนี้จ้ะอันนี้ก็คือเป็นบักเขือที่ไก่แยกไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะกะกำลังสดใสงามตามากๆอันนี้เด้จ้าฟักแมวที่ไก่พาเฮ็ดคลิปวิดีโอเนาะจ้ะอ่ากะงอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วไก่ก็เอามาใส่กระถางไว้แบบนี้เขากำลังสิงอกนะจ๊ะเนาะอ่าบางบางเอ่อบาง เอฟ ซี เพิ่นก็เข้ามาติดตามแล้วเพิ่นก็ว่าพามาเบิ่งต้นฟักแมวแหน่ก็งอกแล้วเด้อจ้าพี่น้องก็นี่เดี๋ยวเฮ็ดไว้แบบนี้เลยนะจ้าอันนี้ก็คือเป็นมะระมะระอ่าจีนมะระขี้นกนี่ล่ะจ้าพี่น้องก็เฮ็ดค้านไว้คันยามแดดมาน่ะอ่าเพราะว่า เขายังปรับสภาพบ่ได้เนาะจ้ะเขาไก่ก็ต้องเฮ็ดเอ่อคุ้มของเขาไว้แบบนี้เพราะว่ามันเป็นเซนซิทีฟมากเลยเด้อจ้ะถูกแดดแน่ก็เหี่ยวใบเหี่ยวใบไหม้จั่งซี้แหมจ้ะเพราะว่าไก่เอาเลี้ยงไว้ในบ้านเนาะมันก็เลยบ่แข็งแรงจั่งซี้แหมจ้ะอันนี้ก็คือเป็นมะเขือเทศหลายสายพันธุ์จ้ามะเขือเทศหลายสายพันธุ์ก็มีอ่าลายเสือมีจินดามีเอ่อพวกเอ่ออิหยังเกาะอันหัวใจแหมอิหยังเกาะอันมะเขือเทศหัวใจมะเขือเทศหัวใจใหญ่จั่งซี้แหมจ้ะสีเหลืองแบบนี้ก็มีเบิดทุทุสายพันธุ์เนาะจ้ะก็สิมีสีแดงสีเหลืองสีเอ่อลายจั่งซี้ลายน่าจะแซ่บลายเสือน่าจะอร่อยนะจ้านี่ล่ะจ้าอ่าผลผลิตอ่าต้นกล้าของเราอยู่ในสวนไก่ก็เอามาเป็นบางส่วนแล้วไก่เอาเสียบไว้ก็คือไก่บอกนั่นล่ะไก่เขาให้ได้อ่าพยุงของเขาไว้ให้เขาได้ตั้งโตเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็คืออ่าอ่าต้นกล้าที่ไก่เอามาไว้ในอุโมงค์เป็นบางส่วนแล้วเนาะจ้ะแต่บ่ทันได้กล้าเอามาหลายเพราะก็ย้านอยู่เนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็ต่อมาก็จะเป็นพริกเนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นสลัดจ้ะพี่น้องเป็นสลัดเป็นซุ้มแบบพวกอันนี้สีแดงอันนี้สีแดงเนาะจ้ะเนาะสีบ่แม่นสีแดงสีน้ำตาลนะจ้ะไก่ก็สิเพาะไว้หลายๆรุ่นเดือนจ้ะพี่น้องเพราะว่าสลัดไก่ก็มักกินมักเฮ็ดเป็นนั่นสลัดโลแหมไก่มักมักแต่ทุกอย่างกำลังสิงอกแตกอ้อเตาะแตะขึ้นมาจ้ะอันเป็นคะน้านี่เนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็คือพริกหลายสายพันธุ์คือกันจ้าไก่แยกเป็นที่เรียบร้อยแล้วปีนี้ถือว่าพริกไก่งามงามมากๆงามงามงามทุกต้นเลยจ้ะพี่น้องแบบแข็งแรงแหมนี่นี่คือแข็งแรงมากๆนะจ้านี่มึงดูเขาตั้งตัวได้แล้วเขาก็สิเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะบัดพอแดดมานั่นพี่น้องเอ้ยเอ่อไก่สิบ่เด็ดเนาะจ้าอืมอีหยังก่อไก่สิบ่เด็ดยอดเพราะว่าจั่งใดไก่บ่เด็ดไก่บ่อยากเด็ด <laughs> คันเด็ดมันก็สิแตกเป็นพุ่มเป็นหยังแม่นบ่จ้าพี่น้องแต่สูตรสำหรับของไก่น่ะก็คือไก่บ่เด็ดจ้าไก่สิปล่อยให้เขาใหญ่แบบนี้เลยเพราะว่าทุกๆปีไก่ก็ได้อ่าดกอยู่แล้วบ่ต้องหาตั้งแต่เด็ดเขาก็สิแตกพุ่มของเขาเป็นอยู่แล้วตามธรรมชาติของเขาจั่งซี้แหมจ้าก็เลยไม่เด็ดนะจ้าอันนี้ก็ซุ้มเป็นนั่นพวกผักพวกกันคือจังผักขิงเด้จ้ะพี่น้องขิงขิงไพรนี่ออกมาจากพี่ลุงตั้งแต่ปีก่อนๆพู้นเนาะจ้ะเนาะก็ทุกอย่างก็เริ่มที่สิซื่นสิซัดขึ้นมาแล้วเนาะจ้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งในอุโมงค์อีกอุโมงค์หนึ่งเนาะจ้ะก็มีสี่สี่หาอุโมงค์พู้นเด้จ้ะพี่น้องสี่อุโมงค์ตอนนี้หาอุโมงค์ก็ทันได้เอาลงอยู่ข้างนอกก็สิเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะไก่ก็สิบ่เอายาฆ่าหญ้าไก่ก็สิเอาคลุมไว้เพื่อให้หญ้าเขาตายอันหม้องนี้ไก่ก็สิปลูกอันพวกสลัดพวกหยังพอจากสลัดแล้วเอ่อไก่ก็สิปลูกบักเขือลงดินเลยลองเบิ่งปีนี้ว่าสิได้บ่สิได้เป็นแบบใดเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ อันนี้ก็ผักแป้นกำลังแดดกำลังมากำลังสิอืมแตกแตกอุจุอิจิแล้วจ้ะนี่ อันนี้ก็สิเป็นไผ่ไผ่กับอ่า กำลังงามกำลังแตกกอนะจ๊ะเนาะนี่อันนี้ก็คือเป็นบักเขือเทศเดี๋ยวไก่สิพาพี่น้องมาเฮ็ดอ่าคลิปวิดีโอสำหรับบักเขือเทศเนาะจ้ะว่าเป็นหยังไก่คือเอาใส่อ่าเฮ็ดเป็น อืมอิหยังก็เฮ็ดเป็น ให้คุ้มไว้ข้างบนแหมอ่าเฮ็ดเป็นห่านให้เขาแบบนี้เนาะจังเป็นคละเป็นข้างให้เขาแบบนี้เนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเฮ็ดคลิปวิดีโอเรื่อยๆนะจ๊ะมาอ่า อ่าบอกนะจ๊ะเห็นเป็นแนวทางให้กับพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็คือ ซุ้มพันธุ์ผักคือกันจ้าพี่น้องอันนี้ก็สิเป็น บักกูดเนาะจ้ะเนาะต้นบักกูด ต้นมะกรูดอันผักแพรวต้นมะกรูดและผักแพรว อันนี้สิเป็นมะกรูดและผักแพรวเนาะจ้ะนี่ผักแพรวก็กำลังงามกำลังสิแตกอ่า ยอดแตกหยังกระถินเนาะจ้ะเนาะอันนี้คือ อ่าอุโมงค์ที่สองเนาะจ้ะก็คือบักกูดกำลังงามเลยจ้ะพี่น้องมีเลี้ยงไว้เป็นลูกเป็นเต้าได้จ้ะหุ้มผ้าให้เป็นว่าหยังเล่นอย่างยามมื้อเช้ายามมื้อคืนเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็คือเป็นพริกหลายสายพันธุ์พริกนี่หลายกว่าหมู่หลายกว่าหลายกว่าจังอื่นเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือเป็นอ่า นี่ อันนี้ก็เป็น ฟักทองไทยและก็ฟักทองฝรั่งเนาะจ้ะเนาะก็เฮ็ด เอ่อกำลังสิแตกกออ่าคันสูงว่าเนาะจ้ะก็สิพาพี่น้องเฮ็ดเนาะเอ่อ คันเฮาเอามาใส่อ่าให้มันพอแดดแบบนี้จ้ะพี่น้องเขาสิบ่ยืดหาแสงเขาสิเป็นต้นที่แข็งแรงแล้วก็อวบแล้วก็ อ่าบ่ เขาสิเป็นต้นที่แข็งแรงเนาะอันนี้มันยืดหาแสงได้จ้ะพี่น้องมันเลยเป็นแบบนี้เพราะว่าไก่เพาะไว้ตั้งแต่ตอนที่ทันได้มีแดดเนาะจ้ะอันนี้ไก่ก็เอาแบบเพาะไก่บ่มเม็ดแล้วไก่เอามาใส่กระถางไว้แบบเนี้ยจ้ะพี่น้องแล้วเขาสิบ่ยืดหาแสงน่ะเขาสิแข็งแรงกว่าเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็คือเป็น อันนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง <laughs> มาเบิ่งแล้วเด้อจ้ะแต่ก็พาพี่น้องมาเบิ่งอีกอันนี้ก็คือเป็น อ่าผักสลัดแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นคะน้าเห็ดหอมเนาะจ้ะที่ไก่ได้เพาะไว้ ที่ไก่ได้เฮ็ดถาดไว้แบบนี้เนาะจ้ะกำลังเริ่มสิมื้อนี้ไก่ก็สิเอาไปลงสวนจ้ะนี่เอาต้นแบบประมาณนี้ไปลงสวนก็สิติดดีง่ายๆเลยเด้อจ้ะพี่น้องหรือผู้ผู้ใดสิอยากให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้เนาะจ้ะเดี๋ยวก็สิเอาน้ำมาหดเนาะจ้ะเนาะ นี่ ทุกอย่างก็กำลังงามเลยจ้ะกำลังสิพอที่สิเอานี่มัน มันหนาวอยู่เด้อจ้ะพี่น้องมันก็หนาวมันก็อืม ใบก็สิลวกสิหยังแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ นี่คันเฮ็ดไว้แบบนี้คันผู้ใดมีพื้นที่น่ะอ่าไก่ก็ อาที่ไก่เฮ็ดมาทุกๆปีไก่ก็ได้ ต้นใหญ่คันเฮ็ดคะน้าอ่าปลูกไว้แบบเนี้ยคือผู้ใดบ่ขี้คร้านน่ะจ้ะแล้วผู้ใดมีพื้นที่สำหรับคือคือไก่น่ะสามารถเฮ็ดได้แบบนี้เลยนะจ้ะพู้นล่ะ หลายคักหนึ่งจ้า เต็มอยู่ไก่ก็เป็นคนที่มักเฮ็ดแหมจ้ะพี่น้อง มักเฮ็ดมัก ปลูกมันก็เลยได้สวยงามแบบนี้เลยจ้านี่แบบงามหนึ่งจ้าแล้วไก่ก็เอาน้ำมักมักของไก่น่ะเอาน้ำมักขี้งัวมาใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้จ้านี่มันก็สิอ่าซื่นขึ้นซัดขึ้นก็สิมีแดดมานี่ก็สิพุ่งเลยได้จ้าคืองามเดี๋ยวไก่ก็สิอันนี้ก็คือเป็นพริกจ้าพริกหลายสายพันธุ์คือกันจ้าว้าคือต้องคุ้มไปแบบนี้จ้าพี่น้องเพราะว่าแดดมานี่เธอก็เหงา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 หงอยเหงาเศร้าสอยจ้าพี่น้องนี่ละจ้าเดี๋ยวสิพาพี่น้องเอาคะน้าไปลงสวนเป็นจักเครื่องจักวางเนาะจ้าเนาะนี่ล่ะจ้าเดี๋ยวไก่กะสิหดน้ำคะน้าคะน้านี่เป็นผักที่ทนหนาวจักน้อยนะจ้าเป็นคะน้าที่มักอ่ามักหนาวจักน้อยแล้วก็คันติดลบหลายก็ตายตายได้เนาะจ้าก็อ่าไก่กะสิหดน้ำคันอักคันคันแดดมาแบบนี้หรือหนาดินแห้งนะจ้าพี่น้องไก่ก็สิหดน้ำเนาะจ้าเนาะอันนี้ก็สิเป็นกวางตุ้งกวางตุ้งต้นใหญ่ๆเป็นดอกแม่จ้าก็สิเอาเพาะไว้แบบนี้คือกันเพราะว่าคันไก่เอาไปลงสวนเลยน่ะมันมีอิหยังก่อหอยทากหลายซั้นเด้ไก่ก็เลยต้องเฮ็ดไว้แบบนี้เนาะจ้ามันก็เลยคือว่ามีพื้นที่น่ะสามารถเฮ็ดแบบนี้ได้เฮาสิบ่ต้องเสียเวลาเอาไปหว่านจั่งซี้แหมจ้าคันสิปลูกขายจั่งซี้แหมไก่ก็เป็นไก่ก็ปลูกขายเด้อจ้าก็ขายละโลละยี่โลละสิบบาทโลละสิบปอนด์เนาะจ้าไก่ก็ขายโลละสิบปอนด์อยู่อังกฤษส่งทั่ว ยู เค นี่ทุกอย่างต้องใส่ใจคักหนึ่งเนาะจ้าต้องใส่ใจทุกๆอย่างที่เฮาเฮ็ดอะมันถึงสิได้อ่าผลตอบผลตอบแทนที่ดีและผลตอบรับที่ดีจ้านี่ล่ะไก่ก็รดน้ำให้กับต้นผักของไก่สิมาส่องซุมื้อส่องเช้าส่องแลงจ้าพี่น้องเพราะว่าอากาศอยู่เมืองหนาวเอ่อมันก็เป็นตาย้านแหน่จักหน่อยเนาะจ้าคันซัวหนาวมาคักๆก็คือตายได้จั่งซี้แหมมีเวลาเฮาก็เฮ็ดแบบนี้ได้เนาะจ้ะเนาะนี่ล่ะเดี๋ยวไก่สิพาพี่น้องบัดพอไก่รดเรียบร้อยก็สิพาพี่น้องเอาไปสวนใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ระยะทางไปสวนกะสิไกลเติบเด้อนะจ้ะสิประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะกะเอาบรรยากาศอ่าข้างๆทางมาฝากพี่น้องกันจ้าวิวงามงามเด้อจ้ะพี่น้องถึงสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ้าก็มาเอาคะน้ามาลงกันเลยจ้าพี่น้องได้มีมื้อนี้เอามาอ่าสี่ถาดก่อนเนาะจ้านี่ก็สวยงามแบบนี้เดี๋ยวเขาก็สิเอาไปลงเดี๋ยวไก่สิพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่ในอุโมงค์ก่อนตอนนี้อ่าผักเขียวปีที่อันเฮารออันใหญ่น่ะสิเป็นแบบใดเนาะจ้ะเพราะว่าไก่บ่ได้มาสวนหลายมื้อเลยไก่สิไปพาไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะมาอัปเดตลูกค้าเพิ่นก็จองมาหลายคักนึงจ้ะว้าวนี่เขียวปีของเขากะอันที่เหลือเนาะจ้ะเนาะเหลือลูกค้าเพิ่นก็สั่งมาเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิตัดให้เพิ่นกันเนาะจ้ะว้าวอุ้ยใหญ่แล้วตอนนี้แหมอุ้ยใหญ่เลยจ้ะอุ้ยอันนี้ก็กำลังเริ่มงามจ้ะเขาก็สิมาพรวนดินเนาะจ้ะเนาะพรวนดินอ่าให้กับคะน้าของเขานี่กำลังสิเริ่มงามอุ้ยแห้งโคโลเลย <laughs> บ่ได้มาหดน้ำอ่าหลายหลายอ่ำมื้อเนาะจ้ะเนาะบ่ได้มาหลายมื้อเลยจ้ะนี่กำลังเริ่มงามแล้วจ้ะกำลังเริ่มใหญ่เริ่มงามอุ้ยพุ่นล่ะอู้ก็สิเอาต้นน้อยๆนี่ไปคั้นส้มเนาะจ้ะพี่น้องเนาะต้นน้อยๆซุ้มต้นน้อยๆสิเอาไปคั้นส้มแซ่บคือหยังนี่เด้จ้ะนี่อ่าก็เริ่มสิสิใหญ่แล้วจะอีกจากอาทิตย์นึงก็สิเอาเก็บให้ลูกค้าไปเนาะจ้ะอันนี้ผักเขียวอันนี้ผักกาดหินก็กำลังเริ่มงามเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งทั้งพุ่นเนาะว่าอาจสิเป็นแบบใดมีมีสองอุโมงค์ใหญ่จ้ะพี่น้องมีสองอุโมงค์ใหญ่อ่าผู้เพิ่นที่ติดตามที่ไก่เฮ็ดคลิปวิดีโอลงก็สิอาจสิรู้เนาะจ้ะเนาะก็มาบอกสำหรับผู้เพิ่นมาใหม่เนาะผู้เพิ่นที่อืมย่างมาเห็นเฮาใหม่ๆสิพาพี่น้องมาเบิ่งอุ้ยสวยงามพระรามเนาะจ้ะเนาะนี่เดี๋ยวเฮาก็สิหว่านโอ้ยอันนี้ก็เป็นอ่ำกวางตุ้งกวางตุ้งอันนี้กวางตุ้งขาวไหมจ้ะพี่น้องกำลังสิงามเนาะไก่ก็หว่านไปน้ำเนาะจ้ะพี่น้องอ่าเพาะไปน้ำหว่านไปน้ำจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันอุ้ยเพาะไปน้ำหว่านไปน้ำเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันสิได้ทันทันผู้เพิ่นมาซื้อเฮาจังซี่แหมจ้ะสิเอาคะน้าลงไปหม้องนี้เลยจ้ะลงไปหลายเติบเนาะจ้ะเนาะก็หวังว่าอ่านี่ล่ะจ้ะพี่น้องเฮาปลูกแบบธรรมชาติเขาก็ปล่อยให้อ่าสลักมันกินแหน่มันเหลือแหน่เหลือก็ขายเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ที่ไก่เตรียมเรียบร้อยแล้วอ่าไก่มักดินเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าไก่กะสิเฮ็ดพรวนดินตามที่พี่น้องเห็นเลยเนาะจ้าอันนี้คือเป็นดินที่ไก่มักขี้ม้าขี้งัวไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเดี๋ยวไก่กะสิมาลงคะน้าของเฮาเลยจ้า อุ้ยเหี่ยไหลไข้ย่อยเลยจ้าพี่น้องฮ้อนหลาย มื้อนี้ถือว่าอากาศดีมากๆเลยเด้อจ้า เดี๋ยวเรามาลงคะน้ากันเนาะจ้า หักหลายคันจ้า ดีจ้า ปลูกคะน้า ลงคะน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ามื้อนี้ก็พาพี่น้องมาสวนคือเก่าแล้วก็มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาอัปเดตต้นกล้าผักต่างๆที่ไก่ได้ย้ายลงไปในอุโมงค์แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาสวนใหญ่ก็มาลงคะน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือกันจ้าพี่น้องได้ประมาณหนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด เก้าได้ตั้งสิบล่องเลยจ้าพี่น้องเดี๋ยวไก่ก็สิมาอัปเดตพี่น้องเรื่อยๆเนาะจ้าว่าผลผลิตของเฮาปีนี้คะน้าปีนี้สิเป็นแบบใดเนาะจ้าเดี๋ยวอ่าคลิปนี้ก็สิขออำลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้าหากผู้ใดมักก็อย่าลืมเด้อจ้าฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ Kai thai in uk channel เพื่อที่จะได้หาคลิปใหม่ๆคลิปดีๆมาฝากพี่น้องกะสิพาพี่น้องเข้าแต่สวนนี่ละจ้าพี่น้องอย่าเบื่อไก่เด้อ แล้วก็สิหาผู้ใดมือใหม่อ่าก็อยากสิเอาไปเป็นแนวทางก็สามารถ อ่าติดตามไก่ไว้ได้เนาะจ้าไก่กะ เอาจากประสบการณ์ของไก่มาแบ่งปันเลยจ้าคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ